ก็ แฟนบอลไทยใจดีแล้วก็ ค่อนข้างจะมีน้ำใจ พอยิงเยอะก็บอกน่าสงสารเลย <laughs> พอยิงไม่ได้ก็โอ้ถล่มกันนะครับ ก็มันมันเป็นปกติของกองเชียร์แล้วก็แฟนบอลนะครับ ต้องแต่ที่ต้องขอบคุณคือ จะยังไงก็เชียร์ครับนี่นี่คือ ต้องต้องใช้คำว่า บอลนอกแค่สะใจบอลไทยยังไงก็ยังอยู่ในสายเลือดครับ โอ้ผมผมเองในส่วนรวมผมดูภาพรวม ผมดูผลรวมนะครับ แล้วก็ สิ่งแรกที่จุดเด่นคือความมุ่งมั่น เด็กที่ลงไปแต่ละคนเนี่ยจะเห็นเลยว่าความมุ่งมั่นของเขาเขาเล่นตามแท็กติกที่อิชิอิ ให้ไว้เลยคือทุกคนมุ่งไปที่ประตูเลย ทำยังไงก็ได้ให้ได้ประตูเร็วที่สุด แล้วก็ เขาเรียกอะไรเล่นเกมรุกแบบต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันเกมรับก็พยายามต้องป้องกันลูกโต้กลับ ซึ่งมีหลายจังหวะที่ทางติมอร์ก็ทำได้ดีนะครับ โดยเฉพาะลูกโต้กลับ นะครับ แล้วก็ติมอร์ต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้กลัวทีมไทยเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ลงไปตั้งรับแน่น แล้วก็รถบัสสองชั้นสามชั้นแล้วแต่ที่เราจะเรียกนะครับ แล้วก็รอลูกโต้กลับอย่างเดียวเขาเขาเปิดเกมเล่นกับเราเลยครับ เพราะฉะนั้น จุดอ่อนจุดแข็งแต่ละแมตช์อะผมเชื่อว่าอิชิอิจะปรับตัวปรับได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ก็อย่างอย่างที่เรียนนะว่าในอาเซียนเนี่ย ไม่ว่าประเทศไหน เขาล้มทีมชาติไทยได้แมตช์หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าได้แชมป์แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นกับมาเลเนี่ยก็เป็น ถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญแมตช์หนึ่งไม่ว่าจะเล่นกับอินโด ไม่ว่าจะเล่นกับสิงคโปร์ หรือเล่นกับเวียดนาม แม้กระทั่งณวันนี้ก็คือฟิลิปปินส์ นะครับในระดับอาเซียนเนี่ยพัฒนาขึ้นมาทันกันหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นกับมาเลเนี่ยผมยังมั่นใจว่าเล่นในบ้าน ศักยภาพของทั้งกองเชียร์ของผู้เล่นเราเนี่ย ถึงแม้จะเป็นเด็กใหม่นะครับ ผมยังเชื่อว่ามีโอกาสผ่านมาเลเซียครับ สกอร์นี่พูดยากมากเลย เพราะนั้นจะเห็นว่าเราเล่นกับเลบานอนยิงไม่ได้เลย <laughs> ขออนุญาตครับก็ก็คิดว่าผมเอาแค่สามแต้มฮะ
ปีนี้พิเศษไทยรัฐเอาใจแฟนบอลทั่วประเทศ เพิ่ม สอง ช่องทางออนไลน์ เฉพาะคู่ทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไทยรัฐทีวี YouTube ไทยรัฐทีวี Original เว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ที วี สแลช ไลฟ์ และแอป My ไทยรัฐ ส่วนคู่อื่นที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขัน รับชมได้ทางเว็บไซต์ไทยรัฐสปอร์ต Facebook และ YouTube ไทยรัฐสปอร์ต
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ